สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายวิธีการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม Sentinel 2 จากเว็บไซต์ scihub นะคะ จะมีขั้นตอนอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเปิดเว็บไซต์ scihub ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นลักษณะดังนี้นะคะ ในแถบด้านบนขวามือนี้นะคะ ก็จะมี ช่องสำหรับค้นหาข้อมูลพื้นที่ที่เราต้องการค้นหานะคะ แล้วก็ ชื่อองค์กรนะคะ ในส่วนกลางนี้ก็จะเป็น ส่วนการแสดงของแผนที่นะคะ ในส่วน ด้านบนซ้ายมือนี้ค่ะก็จะเป็น ข้อมูลของผู้ใช้นะคะ แล้วก็ เว็บไซต์ scihub นี้ก็สามารถ เลือกแสดง รูปแบบแผนที่ได้ 3 รูปแบบนะคะ ในรูปแบบแรกค่ะก็จะเป็น Open Street นะคะ ก็จะแสดงถึง ขอบเขตลักษณะขอบเขตภูมิประเทศนะคะ แล้วก็จะแสดงถึงเส้นทางที่สำคัญนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็น Terrain Overlay นะคะ ก็ จะแสดงถึง ลักษณะภูมิประเทศนะคะ ในรูปแบบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Sentinel 2 Cloudnet นะคะ ก็ จะแสดงในรูปแบบภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการดาวน์โหลดภาพถ่ายดาวเทียมในพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ เราจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ scihub กันก่อนนะคะ โดยไปที่ แถบเครื่องมือด้านบนซ้ายนี้นะคะ เลือกที่คนนะคะ แล้วก็ไปที่ Sign up นะคะ เว็บไซต์ก็จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในช่องแรกก็จะใส่ชื่อ ช่องที่2ก็นามสกุล แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็น ชื่อ ID ที่เราต้องการใช้นะคะ แล้วก็รหัส ตรงนี้ก็จะเป็น ยืนยันรหัสนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลนะคะ ยืนยันอีเมลนะคะ ในส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็ 3 ช่องนี้ก็จะเป็น select domain นะคะ เขาจะถามว่าเราจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายประเภทนะคะ เราก็เลือกไปที่ land นะคะ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับพื้นดินนะคะ ต่อไปก็จะเป็น select usage นะคะ ก็เขาจะถามว่าเราจะใช้ข้อมูลในด้านไหนนะคะ เราก็ลองดูว่า มีด้านอะไรบ้าง อ๋อ เราก็เลือกไปที่ education นะคะ ในการศึกษานะคะ ต่อมาก็จะเป็น select your country ให้เลือกไป ที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทย จากนั้นเมื่อเรา สมมุติว่าเรากรอกข้อมูลครบแล้วก็ให้ไปที่ Register นี้นะคะ เพื่อสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ scihub แล้วนะคะ เราก็ ล็อกอินเข้าใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็ต้องการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม ในพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ คือพื้นที่ที่เราต้องการคือ จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมืองนะคะ เราก็สามารถ เลือก Map Layer เพื่อค้นหาได้ง่ายขึ้นนะคะ กำแพงเพชรนะคะ ค่ะ เมื่อเราเจอพื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ พื้นที่ที่เราต้องการก็คือ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จากนั้นเราก็สามารถเลือกเครื่องมือ โหมดที่สามารถเลือก ครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็ คลิกลาก พื้นที่ที่เราต้องการใช้นะคะ จากนั้นให้ไปที่ แถบเครื่องมือ ด้าน ขวาบนนะคะ เป็น ช่องสำหรับค้นหาข้อมูลนะคะ แต่ว่าเราไปที่ขีด3ขีดนี้นะคะ เพื่อตั้งค่า ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะมาตั้งค่า Sensing Period นะคะ Sensing Period ในช่อง ด้านขวามือนี้ค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าวันเวลาเริ่มต้น ส่วนด้านซ้าย การตั้งค่าวันเวลาสิ้นสุดนะคะ คือเราจะศึกษาตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่จนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ เราสามารถกำหนดตรงนี้ได้นะคะ เรามาเลือกวันที่กันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะมาตั้งค่า Satellite Platform นะคะ ให้เลือกไปที่ S2A นะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งค่าที่ Product Type นะคะ ให้เลือกไปที่ S2M S2A นะคะ จากนั้นเราก็ กดค้นหาค่ะ รอ แล้วรอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเว็บไซต์ได้ทำการประมวลผลภาพดาวเทียมขึ้นมานะคะ ก็จะปรากฏแถบด้านซ้ายเป็นภาพดาวเทียมดังนี้นะคะ เราควรจะเลือกภาพดาวเทียมที่มีเมฆปกคลุมน้อยที่สุดหรือว่าไม่มีเลยนะคะ ก็จะได้ง่ายต่อการจำแนกนะคะ เมื่อเราเลือกภาพดาวเทียมแล้วนะคะ ที่ค่อนข้างมีเมฆน้อย เราก็กดที่ตรงนี้นะคะ เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของภาพดาวเทียมนะคะ หลังจากนั้นรอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเว็บไซต์ก็จะ <coughs> ปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในด้านซ้ายนี่คะ Footprint นะคะ ก็จะแสดงขอบเขตที่เราเลือกนะคะ คืออำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ในด้านขวานี้ก็จะเป็น Quick Block นะคะ ก็จะแสดงเป็นภาพดาวเทียมที่ครอบคลุมในพื้นที่เรานะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ Attribute ในด้านซ้ายนี้ก็จะแสดงวันที่และเวลาของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ที่ได้ทำการถ่ายนะคะ ไฟล์ name ก็จะเป็นชื่อของภาพดาวเทียมนะคะ แล้วก็จะมีขนาดของภาพดาวเทียมนะคะ ในด้านขวานี้จะแสดงว่าในภาพดาวเทียมนี้จะมีไฟล์อะไรประกอบบ้างนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราทราบถึงรายละเอียดของภาพดาวเทียมแล้ว ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของการดาวน์โหลดภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel 2 จากเว็บไซต์ scihub นะคะ ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของการดาวน์โหลดภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel 2 จากเว็บไซต์ scihub นะคะ ค่ะสำหรับการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม Sentinel 2 จากเว็บไซต์ scihub ก็ได้จบลงไปแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และช่วยแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ